เอ้ย เอ้ย เอ้ยคึกคืนแท้สิไปหน้านี่คึกคืนแท้ เอ้ย เอ้ยอาบน้ำหากันแล้ว เอ้ยดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจที่ได้ไปหน้าบ่นี่บ่ บ่ ดีใจอยู่บ่ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าแม่นบ่แม่นบ่ช่องแม่จ่อยเฮาบ่ ว่า นี่ สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้ามาเมืองมาน้อยเด้อ มาน้อยบ่ บ่ เฮ้ย มาใหญ่วะสะ บ่ มาน้อยอันนี้บ่ เป็นมาน้อยใดๆอันนี้บ่ โอ้ย อีหล่าแม่เป็นหมาน้อยใดๆบ่ โอ้ยเป็นหมาวะสะมาได้มาได้บ่บ่ เอ้ย คึกแท้ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นที่ได้ไปหาในตู้บ่ บ่ ตื่นเต้นบ่ เอ้ยบอกอีพ่อไปปุอีพ่ออาบน้ำไป ไปนะไปนะ ไปหาไปตู้หาไปตู้หาไปตู้อ่ะ มือนี่ อยู่เท่าค่ำมือนี่บ่ บ่เอ้ยที่ค่ำอยู่บ่อันนี้บ่ บ่ บ่เอ้ยไปตากลมพัดลมธรรมชาติในตู้บ่ บ่ เอ้ย เอาเด้อ ตื่นเต้นจะไปหน้าบ่นี่บ่ เอ้ยดีใจจะไปหาในตู้บ่นี่บ่ เออ เอ้ยคึกคักแท้มื้อนี้คึกคักแท้มื้อนี้บ่ บ่ ดีใจให้แม่กับพ่อไปตากแดดบ่ บ่ให้พ่อกับอีแม่ไปเกี่ยวข้าวช่วยในตู้บ่บ่ดอก บ่ เอออีหล่าได้ใช่อีหล่าสิลงเกี่ยวข้าวบ่ บ่ เอ้ย เอ้ยคึกคักแท้เลยอันนี้บ่ ไปจักบ้านรับปุ๋ยไปจักอันนี้บ่ เออเจ้าสิอยู่นำแม่ตู้บ่ บ่ให้แม่ลงเกี่ยวข้าวบ่ บ่ดอก อีหล่าสิอยู่นำแม่ตู้บ่หรืออยู่นำพ่อตู้บ่เออ จะอยู่นำแม่ตู้บ่ได้นอนแท้ๆนี่นั่นบ่ แม่ตู้สิจึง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 มัดมือเลยนี่นั่น บ่ลูก บ่ เอ้ย ย คึกคักคึกคักคึกคักแท้ดิบ่จึกจักจึกจักแท้อัน บ่จึกจักจึกจักแท้มาน้อยแม่นี่นะ บ่ บ่ มาน้อยบ่ บ่ มาน้อยสิไปนะวันนี้บ่ เฮ้ย บ่ อีหล่าสิไปนาบ่อีหล่าดีใจดิลูกบ่ ตื่นเต้นแท้ดีบ่ บ่ เฮ้ยดีใจดีใจดีใจบ่ ได้ยังไปชูมีตู้กินมั้ย บ่ ได้ยังแม่ไปชูมีตู้กินเนี่ย บ่ มีตู้กินยังก็อิ่มแล้วนี่หอมแก้มดานก็อิ่มแล้วนี่บ่ เตรียมรถเตรียมเจ้านี่เตรียมรถสองข้างนี่เตรียมรถนี่ ไม่ตู้จะหอมนี่ไม่ตู้จะหอมนี่ บ่ บ่ ใช่ ตื่นเต้นแท้ดิบ่ บ่ อยากตื่นเต้นบ่ รถเฮาสิไปได้บ่บัดนี้บ่ เฮาสิย่างไปบ่เฮ้ย บ่เฮาสิย่างไปบ่ บ่ เฮาสิย่างไปบ่ ดีใจ เพิ่นคึกคักเพิ่นนอนอิ่มเด้ เฮ้ยเฮ้ยบ่ เฮ้ยจำเฮาบ่ไปมื้อนี้แล้วก็มามื้อนี้บ่ บ่ เฮ้ยสิอยู่นำแม่ตู้เบิดมื้อบ่มื้อนี้น่ะบ่ บ่ บ่เราสิจึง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 เบิดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะเห็นบ่ บ่ดอกหืมเฮ้ย สิไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ตู้หรือว่าให้แม่ตู้เคิกเกี่ยวข้าวกับบ่จักกันนี่บ่ บ่ ยังมีตู้เคิกเกี่ยวข้าวอยู่มื้อนี้บ่บ่ดอก เฮ้ยบ่ เฮ้ย ดีใจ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 ที่ได้ไปนาบ่ บ่อีหลามักบ่ อีหลามักบ่มักบ่ไปนา บ่ไปเรียกงัวอีมีจะบ่มื้อนี้บ่ บ่ งัวอีมีจ้อยจ้ะบ่ บ่ เอ้ย บ่ งัวอีมีจ้อยมีตู้ว่าวนั่นไปเรียกงัวอีมีจ้อยเด้อว่ะ เออ เออ เฮ้ย คึกคักคึกคักว่ะ มาดอก ใช่ใช่เฮ้ย เฮ้ย ใช่ ใช่ เฮ้ย เฮ้ยถ่ายพ่อกันเด้อถ่ายพ่ออาบน้ำกันเด้อ ถ่ายพ่ออาบน้ำแล้วพากันไปเด้อ ให้พ่อพาไปเด้อ เด้อเด้อ เอ้ยมาลูก ใช้ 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 มาหน่อยสิสเล็ดไปหน้าบ่มื้อนี้บ่ มาหน่อยสิไปหน้าบ่มื้อนี้ฮะ มาเด้อ มามาหน่อยสิไปแล้วได้มื้อนี้คึกคักแท้อันนี้วะ วะ หืม เฮ้ย ไห้ลูกไห้ ไห้ อาบน้ำหากะแล้ว แต่งตัวหากะแล้วบ่ลูกบ่ เอ้ย ไป ไป เอ้ยมันแม่นไปตู้คองนะบ่ป่านนี้บ่ คือนานมาแท้บ่ได้ไปตู้ฮะบ่ บ่ลูก บ่ เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไห้ไห้ไห้ เป็ดกับกาจีลงมาแล้วเป็ดกับกาจีลงมาแล้วเด็กกับกาจีลงมาแล้ว ฮัลโหล ไห้ หืม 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 เฮ้ย เฮ้ยว้าว เฮ้ย จ้า คึกคักคึกคักแน่นี่วะคึกคักคึกคักแน่นี่วะ ฮัลโหล ตื่นเต้นบ่ เออ เอ้ย ตื่นเต้นแฮงบ่ บ่ เอ้ยเจ็บน้อยนี่ไม่ตู้นี่ก็ด้อยเชื่อแล้วมื้อนี้ข้างนี้ก็พอตู้แล้วนี่ นี่ก็บ่โจมแล้วนี่บ่บ่ บ่ บ่ หอมแก้มมัดมือแล้วมื้อนี้บ่ เอ้ย บ่ เอายาลมไปให้แม่ตู้ลมบ่ บ่ บ่ เอ้ยมีตู้คล้องอยู่แล้วเดี๋ยวนี้แนมแล้วแนมอีกแล้วเดี๋ยวนี้ คือนานมาเท่ลานนี่วะแล้วนี่ จึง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  ไปลูกไป ไป เฮ้ย อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า เฮ้ยคึกแท้ คึกคักคึกคักแท้คึกคักคึกคักคึกคักแท้เลยบ่ คึกคักคึกคักแท้เลยบ่ เฮ้ยบ่ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ลูก เฮ้ย กระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่ โอ้ยโอ้ยคอยในลูกคอยใน คอยในกว่า คอยในกว่า บ่ คอยในกว่า นี่บ่ดอก บ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมนะ จุ๊บ บ่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ อุ้ย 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 ว้าว ไอ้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  ให้กับกะเลย แหว่ เอ้ย เอ้ย ให้ไปกับกะ กับกะ เอ้ยใช่หรอ ใช่ ใจ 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 เอ้ย เอ้ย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 ใช่หรอใช่ หืม หืม ใช่ใช่ใช่ จ๊ะเอ๋ เบิ่งแม่เฮ็ดจ๊ะเอ๋เด้อแม่เฮ็ดจ๊ะเอ๋เด้อเด้อเด้อนี่เด้อแม่เฮ็ดจ๊ะเอ๋เด้อ จ๊ะเอ๋ หนึ่งสองสาม จ๊ะเอ๋ อ้าย โอ้ย โอ้ย คนนอนอิ่มเนี่ยอารมณ์ดีแหละนี่อันนี้นะ คนนอนเมื่อคืนถ้าแจ้งนี่อารมณ์ดีนะนี่อันนี้บ่ เอ้ยสำอารมณ์บ่ดีนี่มีแต่ให้นะนี่เนาะบ่ ฉันนอนบ่อิ่มแม่ตื่นมาก็ให้อันนี้บ่ บ่ มื้อนี้นอนอิ่มบ่มื้อนี้บ่ จะนอนหลายบ่ นอนตั้งแต่หกโมงบ่ บ่ บ่ ตั้งแต่หกโมงตื่นหกโมงเช้าบ่ เอ้ยอย่าลูกบ่ เอ้ย มื้อนี้สินอนเว้นบ่มื้อนี้บ่ นอนเว้นบ่มื้อนี้ เอ้ยแม่ตู้ผูกอูถ่าแล้วจ้ะบ่ ผูกอูถ่าแล้วจ้ะกะนี่บ่ เอ้ยพวกอูถ่าร้านน้อยได้ไปจ้าก็ดีบ่ บ่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยใช่ ใช่ เอ้ยคือมาหลินน้ำลายลูกเถอะลูก บ่ คือมักลิ้นแท้น้ำลายนั่นมันเปื้อนนะลูก มันเปื้อนเลยลูกเอ๋ย บ่ เอ้ย บ่ เอ้ย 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 บ่ ใช่ ใช่สิลุกแล้วบ่เฮ้ย สิลุกแล้วบ่เฮ้ยอยากลุกแล้วบ่ หืม หืม อยากลุกแล้วบ่ เอ้ยเริ่มจีไห้แล้วบ่เฮ้ยบัดนี้เฮ้ย เอ้ย เริ่มจีไห้แล้วบ่บัดนี้บ่ มาแม่อุ้มมา มาแม่อุ้มมา อุ้มอีหลากันนะ พร้อมแล้วบ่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 สิลุกแล้วบ่สิลุกแล้วบ่สิลุกแล้วบ่ อยากลุกแล้วบ่อยากลุกแล้วบ่ ดีใจได้ไหมดีใจไหมดีใจดีใจดีใจเฮ็ดดีใจกันดีใจกันดีใจกันแม่จิ้วนะดีใจดีใจ ว้า เอ้ย ใหญ่ โอ้ยอ่อนให้เด้ใจละลายเลยเด้ทางนี้เด้ อ่อนบ่นี่นะบ่ บ่ อีหล่าอ่อนแม่บ่นี่บ่ เอ้ยอ่อนบ่ลูกเออโดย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 มามาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม เอออุ้มนะอุ้มนะอุ้มนะอุ้มแล้วหาแป๊บแป๊บแป๊บ ดิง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  ไป ไปเป็นอะไรเฮ้ยดีใจแล้วบ่เฮ้ยดีใจบ่เฮ้ยดีใจบ่แม่อุ้มบ่หืม ว้าย อืมอืม อืม ไปไปขึ้นหนึ่งแหละขึ้นหนึ่งแหละ เทนาพาดิเทนาพาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถามนภานภาจะไปอยู่บ่ท่านั่น ถามนภาไป อืมถามนะบ่นภาเอ้ยสิไปนะบ่ อีหลาสิไปหน้าไรมื้อนี้จ้ะ บ่ อันนี้อีหลาน้อยบ่นภาน่ะอีหลาใหญ่บ่บ่ลูกบ่ ใส่สลาใหญ่น่ะอีสลาน้อย เอาหลาน้อยให้ใหญ่อันนี้บ่ลูกบ่ เอ้ย เอ้ย อืม ดิงดิง ดึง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  ไปไปบอกกระทงนะบ่บอกกระทงนะบ่จะไปหน้า หึบอกกระทงนะบ่ หึหึกระทงมาหาเห็นนะ เออ ห้องนภาบ่จะขี่อูมแล้วบ่ บ่ อือโอ้จะอีหล่าจะขี่อูนะลูกบ่ อืม อีหล่าอยากนอนอูนะลูกหืม หืม อืมบ่ อืม อืมหน่อยๆก็อืมอืม โอ้ยดังแม่บอก โอ้ย โอ้ยอะไรอืมมาจ้ะ เฮ้ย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 ยังย่างไม่ใช่ยังย่างไม่ใช่ อยากยังย่างไม่ใช่ หืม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 ไปหาหน้าผาบ่ไปหาหน้าผาบ่หืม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  ใช่ ใช่ ขี้อูมได้นะ ขี้อูมได้นะ บ่ พอเห็นยังพอซักผ้าบ่ พอคือสิดุแท้อีพอซักผ้าบ่ หืม บ่ หืม เอ้ย ไปไป ไป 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 ไปไปเอ้ยดิ่งนิ่งดิ่งดิ่งนิ่งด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 ิ่งไปไป อืม อืมห้องนภาบ่ห้องห้องห้องน้ำหมูเนมบ่ น้ำหมูเนมมือด่าบ่ บ่ ใช่ ใช่ เจ้าจะขี่อูมเราบ่ หืมหืม หืมหอมแท้อันนี้บ่ บ่ดอก หืม มันนี่คือแหลดแท้น้อมันคือแหลดแท้น้อมันนี่บ่ บ่ดอก หืม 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 เบิ่งแม่เบิ่งแม่มามากิน มากินน้ำมันไหม กินน้ำมันนะ อือไหม กินน้ำอาเชียนลูกอะ อาเชียน อาเชียนมาซานเบิ่งแม่เอาน้ำกิน แม่เอาน้ำกิน อย่าดิ่นน้ำลายไงวะลูกเลย เอากินน้ำนะ กินกินว่าน้ำ กินเลย หืมหืมอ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 ืมเนาะ หิวน้ำดีแล้ว อยากหิวน้ำมันดีล้ออันนี้ หิวน้ำแห้งอันนี้ล้ออันนี้ บ่ เอ้ย เอ้ยหิวน้ำมันดีล้อนี่ พี่ดาเรียกแม่หิวน้ำมันดีล้อนี่เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจึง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  เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมโอเคจ้ะไปไปไปเฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเตรียมตัวไปหน้าก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเด้อจ้ะขอบคุณขอบคุณป้าลุงที่เขามารับชมคลิปอิงผ้ากับแม่จ่อยเด้อจ้ะเขามารับตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรขอบคุณขอบคุณหลายๆเลย อืมอ่ะทุจ้าแล้วทุจ้าแล้วทุจ้าเห็นอะไรทุจ้านะ อ่ะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายอ่ะ